พูดมาแล้วก็อย่าร้องและนี่คือ AK เจ็ดสี่ จับดูโอคู่กับลูกเกี้ยงใส่กระเป๋าเต็มช่องลงใน Warzone จะเป็นยังไง มาดู
เดียวซะด้วย
มีรถมีรถข้างหน้า
คุณแทนลง
โอ้หนี
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี เอาใส่ระเบิดไว้
เนี่ยฮะ
เปิดกล่องเปิดกล่องเลย เปิดกล่องไว้
Soldier incoming.
คุณแทน ข้างหลังข้างหลัง
นะฮะ
มันมีกล่องกระสุน
ไม่มีไม่มีดอก
มันนี่ไง ยู เอ วีไล่เลย
ยู เอ วี
One one requesting recon at this time.
นี่ไงอ่ะ
เออ นี่ไง
Moving here.
หนีไปลูก อย่าพึ่งนะคุณแทนเซอร์ไพรส์
Cancel that.
ไหนบ้าง
ผมเปิดประตูคุณไปอะไร
Enemy SAM turret active.
ไปแม่ไปดิลูก
อ่า
ไปดิลูกไปดิ
อ่า
ไปดิลูก
มีกล่องกระสุนมาดิ
ออกมา เปิด เปิด เปิดทุกพี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว คุณแทนผมล่อให้ ล่อล่อล่อยิง ยิงล่อมัน
เอ้ยหลังหลัง
โอ้
มันล้อตี้มันมา
เหรอ เชื่อไหม
สามตัวข้างหน้าข้างหน้าสองอยู่ข้างๆกับลุงตรงขวา
โอเคโอเค
อ่ะตรงนั้นแหละตรงที่รอรอรถเมล์อะ
ผมรอผม
ตัวหนึ่ง
ผมรอให้มันไปชุบเพื่อนก่อน
Enemy U A V overhead.
ว้าว
แนวไว้เฉย
ไหวตัวระดับไผ่แล้วคุณแทนเงื่อนแหละ
อ่าได้ ได้คลิป เอ เค ด้วย
โอ้โล่ง
นี่ดับกล่องกระสุนเปล่า
นะ
Enemy SAM turret active.
ดับเปล่ากล่อง กระสุน
ไม่มีเลยจะล่าให้สุดขอบฟ้ารู้จักไหม
เฮ้ย
Precision airstrike available.
Got an enemy here.
Enemy dropping into the A
เออ
ไปคุณแทนเรา
O.
Superstore เขาออกไปแล้วนะ
กลับไปซื้อ ของไป
Marking buy station.
มันเอามอไซค์ออกหรือเปล่าเนี่ยข้าง
อ้าว
เฮ้ยอุ้ยอันนี้ของมันใช่ไหม
โดนน็อก ซ้ำครับลุงระเบิดซ้ำเลย สวย
ผมหมดผมหมดผมหมด
I got you.
โดนระเบิดไปดิหนุ่ม
โอ้มันเห็นมันเห็น คุณแทน ระวังระวัง มีสโมกไหม
ตายละ
คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนคุมแถบๆนี้ไว้ก่อนออกมา ออกมา ผมแฝดอยู่ผมแฝดอยู่
<laughs> ควันเต็มเลยหนุ่ม
ระเบิดระเบิด
เพิดโดนน็อก
สวย
ตาย
เหลือตัวเหลือตัว
อีกหนึ่ง วางกล่องศูนย์
แป๊บหนึ่ง ข้างนอกข้างนอก
สองตัว
โอ้ ไปไหน นู่นนู่น
อยู่ข้างบน
คุณแทนเอามันหน่อยยิงมันเลย
หนีไปไหน
โดนแฟด
อุ้ย สวยครับ
เรียบร้อยแล้วจบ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 
<laughs>
เออ
หลบลุง
ไม่อยากจะลองแต่พี่อยากลอง
ระเบิดลง
Enemies are dropping into the area.
ไปอีก
Watch the skies.
ไว้เลย จบ
นึกว่าลุงจะปาระเบิดซะอีกวางกองกระสุนแล้วปาเมื่อกี้
หมดดิเมื่อกี้เอ้า เหรอ
<laughs> ผมปาคนเดียวกองกระสุนเมื่อกี้
ผมวิ่งเก็บของคุณแทนเอานะเมื่อวานเมื่อกี้อะ
ใช่ผมปาแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้วเรื่องมันว่ะมันมากเลย จบเกมนี้เกมเดียวเลยแหละไม่ต้องอะไรละ อืม
ลูกกินข้าวอย่างเนี้ย
เรียบร้อยผมรอคุณแทนอยู่นะ
เออ
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวัน
ยังไม่กินเลย ต้องเลิกงาน
นี่นี่จบนี่ก็เลิกละ
นี้สวัสดีครับ